การสวดมนต์นั้นก็เหมือนเราได้ฝากเงินไว้ในธนาคารนะครับ ยิ่งเราสวดเช้า สวดเย็น แล้วก็บางคนก็สวดกลางวันด้วย เราก็ถือว่าเราได้ฝากอริยทรัพย์เอาไว้ในพระพุทธศาสนา ถ้าเทียบกับเงินก็เหมือนเราฝากเงินไว้ในบัญชี ทั้งเช้า ทั้งเที่ยง ทั้งเย็น การสวดมนต์จึงควรทำให้เป็นนิสัย หลักการสวดมนต์ที่ดีนั้นก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ต้องสวดด้วยความเคารพในพระรัตนตรัย คือสวดเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถ้าเป็นบทสวดของพระพุทธเจ้า เราก็ควรจะสวดให้ถูกอักขระ และถ้าเป็นไปได้ก็ศึกษาความหมายไปด้วย จะทำให้การสวดมนต์นั้นได้อรรถรสมากยิ่งขึ้น หมอเองก็ชอบสวดมหาเมตตาใหญ่นะครับ รู้สึกว่าสวดมนต์บทนี้แล้วทำให้จิตใจของเรานั้นดูผ่อนคลายขึ้น ทำให้ความโกรธความหงุดหงิดก็ลดลง การสวดมหาเมตตาใหญ่นั้นเป็นบทสวดที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ในเชตวันมหาวิหารในกรุงสาวัตถี ก็ซึ่งเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าได้จำพรรษาอยู่สูงสุดเลยนะครับ ประมาณ 19 พรรษา ในวันหนึ่งพระองค์ก็ได้ตรัสสอนเรื่องของการเจริญเมตตา ซึ่งก็มีการเจริญเมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้ง 5 ชนิดตั้งแต่สัตตาปานาภูตาปุคคลาและอัตตภาวะปริยาปันนา และก็ยังแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์อีก 7 ชนิด ตั้งแต่อิตถิโย ปุริสา อริยา อนริยา เทวา มนุสสา แล้วก็จบด้วยวินิปาติกา คือพวกสัตว์ในอบายภูมิทั้งหลาย นอกจากนั้นแล้วพระองค์ยังสอนให้เราแผ่เมตตาสัตว์ทั้ง 12 ชนิดนี้ ให้แจกไปในทิศน้อยใหญ่รวมเป็นชนิดละ 10 ทิศ ก็คือรวมแล้วก็คือถ้าเป็นทิศก็ต้องสวดไปถึง 120 ครั้ง การสวดมหาเมตตาที่หมอได้นิยมสวดนั้นก็จะสวดทำนองมหาพุทธาภิเษกของภาคอีสานนะครับ ก็รู้สึกว่าบทนี้ถูกจริตของตัวเอง ขณะที่สวดนั้นก็จะค่อยๆสวดนะครับ เพราะว่าการสวดทำนองนี้นั้น ถ้าเราเร่งให้มีการสวดให้จบเร็วๆนั้นก็จะไม่ค่อยเกิดผลมากนัก จะต้องมีเวลาประมาณอย่างน้อยก็ 50 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เพราะการสวดนั้นจะต้องใช้จิตของเรานั้นเคลื่อนไปตามการแผ่เมตตาไปแต่ละทิศด้วย เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอยากให้บทสวดนี้เกิดอานุภาพ ก็ลองศึกษาความหมาย ท่องจำให้ได้ แล้วก็หมั่นซ้อมนะครับ การสวดมนต์มหาเมตตาก็จะมีอานุภาพ ทำให้เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ เทวดาก็มาให้ความพิทักษ์รักษา เจ้ากรรมนายเวรพอได้ยินการเสียงสวดมหาเมตตานี้แล้ว ก็จะใจดีขึ้นใจเย็นขึ้น อโหสิกรรมให้เรา ชีวิตของเราก็จะดีในที่สุดครับ